ทำจระเข้ ยังไม่มีลูกตาเลย นี่ตัวใหญ่เลย ทำมาจาก เจ้าสิ่งนี้ นี่ก็ทำเองตัวเนี้ยมีเขี้ยวเหมือนกันไอตัวที่ไม่มีเขี้ยวนี่ไอเกสเป็นคนทำอันนี้ไอโบ๊ทเป็นคนทำมีเขี้ยวด้วย
อย่าถ่ายกันนะ ยังไม่ใจ เลย
วางคู่กันเหมือนตัวเหี้ย
ถ่ายเก๊ก ตก
นี่ไงมี3ตัวแล้วนี่4ตัวตัวนี้ไอเกสกำลังทำอยู่นี่
ถ่ายเก๊กตก
นี่ทำจากไอ้นี่แหละ ไอ้เจ้าสิ่งเนี้ย ขนมข้าวโพดอะ มีแรงงานพม่าทำอยู่คนหนึ่ง
ถ่ายเก๊ก
ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายแล้วหน่อย
วิ่งแม่งแล้ว
แรงงานพม่าวิ่งไปนู่นแล้ว
อย่า ยังไม่เสร็จ
ก็ทำประกอบจุ่มน้ำมันจะติดกันเนี่ย ของแรงงานพม่ามันทำตัวใหญ่ มาแข่งกับเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้เท่มากเลยโบ๊ททำเองนี่ มีเขี้ยวด้วย ไปขู่หมาหมายังกลัวเลยเนี่ยด้อ <laughs> เท่านี้แหละอวดแค่นี้แหละ